เธอเข้ามาได้ยังไงเนี่ยนี่คือห้องฝ่ายประชาสัมพันธ์นะเข้ามาได้ยังไงเธอต้องไปเรียนนะรู้ไหมก็หนูไม่รู้นี่คะว่านี่คือห้องประชาสัมพันธ์โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปแล้วนะคะโอ้โหแค่นี้ต้องดุด้วย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยูฮูกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ ใน AVA GAME นั่นเองนะคะ วันนี้นิวก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะคะ ยูฮูวันนี้นิวก็จะมาโรงเรียนเป็นวันแรกนะคะ เป็นการใช้ชีวิตวันแรกในการเปิดเทอมนั่นเองนะคะ วันนี้นิวก็จะมาอยู่ในโรงเรียนที่ชื่อว่า High School Life นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นิวก็จะมาเรียนหนังสือกัน ตรงนี้นะคะมันก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเป็นนักเรียน เป็นเชียร์ลีดเดอร์นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเป็นครูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะนิวก็จะมาเป็นนักเรียนนั่นเองนะคะช่วยเอฟนี่ค่ะเดี๋ยวก็เป็นนักเรียนโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าก็จะมีรายชื่อนิวนะคะ ที่อยู่เป็น student ตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะสามารถเลือกบทบาทได้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะเป็นอะไร แต่ว่านิววันนี้นิวก็จะมาเป็นนักเรียนนั่นเอง พี่นิวฮะวันนี้เราจะมาเป็นนักเรียนกันใช่ไหมฮะ ใช่แล้วเหมียวช้างวันนี้พี่นิวจะพาเหมียวช้างมาเรียนนะ ดีมากเลยฮะพี่นิว แต่ว่ามันมีหิมะตกดูสิโอ้โหดูสิเหมียวช้างหิมะตกเต็มไปหมดเลยโอ้หิมะเหรอฮะเนี่ยผมนึกว่าเกล็ดเกลือนะคะเป็นสี่เหลี่ยมเชียว หิมะเหมียวช้างก็มีเนี่ยค่ะมีเบ็ดตกปลาให้เราด้วยนะคะ เราสามารถไปตกปลาได้ด้วยนะคะพี่นิวฮะเราไม่ไปเรียนแล้วเหรอฮะไม่ไม่เหมียวช้างเดี๋ยวพี่ขอหาบ่อตกปลาก่อนนะไม่รู้ว่าบ่อตกปลาอยู่ตรงไหนเนี่ยโหพี่นิวฮะเรามาเรียนนะคะ พี่นิวจะมัวไปตกปลาได้ยังไงล่ะฮะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ถึงคาบเรียนนะเหมียวช้างรู้เปล่าเนี่ยพี่นิวขอเดินสำรวจก่อนว่ามีอะไรบ้างโอ้โหดูสิคะตอนนี้หิมะก็ตกว้าวตรงนั้นเป็นภูเขาด้วยนะคะ มีต้นสนเพียบเลย อุ้ยนี่ไงเหมียวช้างตรงนี้คือสระว่ายน้ำว้าวตรงนี้ตกปลาได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอลองดูสินี่ค่ะมาตกมาตกปลาตรงสระว่ายน้ำช่วยช่วย <laughs> ไม่น่าจะตกได้นะดูท่าแล้วว่าเหมียวช้างดูสิน้ำน่าเล่นมากเลยอ่ะพี่นิวฮะอย่าลงไปเลยฮะผมหนาวฮะข้างล่างมันเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคฮะพี่นิวเราลงก็ได้ฮะช่วยอู้หูเหมียวช้างดูสิมันลึกมากเลยอ่ะอุ้ยตายแล้วมีน้ำซ้อนน้ำด้วย โอ้ยเหมียวช้างมันลึกมากเลยข้างล่างโอ้โหดูสิโอ้พี่นิวฮะ มันก็ไม่ได้หนาวที่คิดนะฮะโอ้โหว้าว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 ช่วยโอ้เหมียวช้างดูสิน้ำท่ามกลางหิมะตกนี่มันสุดยอดจริงๆนะพี่นิวฮะตอนนี้ผมเริ่มหนาวเลยฮะโอ้ เราเจอน้องหนิงด้วยนะคะอ่าเป็นแฟนคลับนะคะยูฮู โอเคค่ะ แล้วก็มาเล่นด้วยกันนะคะ มา พี่นิวคะผมว่าได้เวลาเรียนแล้วนะคะ เราเข้าไปในโรงเรียนกันดีกว่าฮะ นี่ไงพี่กำลังไปไงเหมียวชาร์กอู้ดูสิเหมียวชาร์กโรงเรียนเรามีการประดับต้นคริสต์มาสด้วยนะ น่ารักมากๆเลย ว้าว โอ้เจอน้องโดนัทด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เข้าไปกันเลยนะคะ ข้างในอุ้ยข้างในมีการประดับตกแต่งด้วยนะเหมียวชาร์กโรงเรียนของเรา ว้าว โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในโรงเรียนแล้วนะคะ โอ้โห มีห้องอยู่หลายห้องเลยด้วยกันนะคะ ตอนนี้ โอ้โห อันนี้คืออะไรนะ main office น่าจะเป็นห้องพักครูหรือเปล่าเฮ้ยห้องพักครูจริงด้วยค่ะ แต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยอะ อันนี้คืออะไรอะสามารถกดได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โอเคค่ะ เราเข้าไปดูด้วย เธอเข้ามาได้ยังไงเนี่ย นี่คือห้องฝ่ายประชาสัมพันธ์นะ เข้ามาได้ยังไง เธอต้องไปเรียนนะรู้ไหมก็หนูไม่รู้นี่คะว่านี่คือห้องประชาสัมพันธ์ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปแล้วนะคะ โอ้โห แค่นี้ต้องดุด้วย โอเคค่ะ อันนี้เราก็มาโอ้พี่นิวคะรู้สึกว่าคลาสเรียนคลาสแรกของเราเนี่ย จะเป็นคอมพิวเตอร์นะ โอ้นี่ไงเหมียวช้างเราเจอห้องคอมพิวเตอร์พอดีเลย ช่วยแอปว้ายทำไมคอมพิวเตอร์มันมาอยู่ตรงพื้นกองขนาดนี้แล้วเหมียวช้างว่าไม่น่าใช่แล้วนะดูสิ คอมพิวเตอร์มาอยู่ตรงพื้นอย่างเงี้ย โอ้โหดูดิไปกองอยู่ตรงนั้นน่ะ ทั้งคีย์บอร์ดทั้งจอคอมเลยเหมียวช้างโอ้พี่นิวคะผมว่านะแปลกๆนะคะพี่นิวนั่นสิเหมียวช้างแล้วคุณครูก็ไม่อยู่ด้วยเนี่ย ใช่เหรอเหมียวช้างว่าคลาสแรกของเราเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยเขากำลังจะจัดห้องใหม่หรือเปล่านั่นสิพี่นิวฮะพี่ว่าเราออกไปกันดีกว่านะตอนนี้เป็นห้อง music hall นั่นเองนะคะโอ้ ว้าวเป็นห้องสอนดนตรีนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่มีดนตรีสักสักชิ้นเลยอะ่ะคืออะไร โอ้โห ตรงนี้ก็สามารถนั่งเรียนได้นะคะอ่าโอ้ก็จะมีน้องโดนัทกับน้องหนิงนะคะ มาร่วมเล่นด้วยอ่า ต่อไปเราไปสำรวจห้องต่อไปกันเลยดีกว่าเหมียวช้างรู้สึกว่าวันนี้เราไม่ต้องเรียนกันแล้วแหละว้าวเหมียวช้างข้างบนนะ เป็นห้องอะไรเนี่ย โอ้อันนี้เป็นโรงอาหารนั่นเองนะเหมียวช้างว้าว ดูสิโรงอาหารของเรา นี่เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันดีกว่านะเหมียวช้างดีต้องการอะไรล่ะหนูคุณลุงคะ มีผัดกะเพราหมูไหมฮะ เอาไข่ดาวด้วยนะคะ โอ้ ที่นี่มีแต่แฮมเบอร์เกอร์พิซซ่านะหนูนะ พวกผัดกะเพราไข่ดาวเนี่ยหนูต้องไปกินนอกโรงเรียนแล้วกันนะหนูนะ ว่าแต่หนูชอบผัดกะเพราไข่ดาวหมูไม่มีเหรอคะ โอ้ ถ้ายังสั่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยลุงขอไล่หนูออกจากร้านแล้วกันละนะ ค่ะค่ะหนูไม่เอาแล้วก็ได้ค่ะลุง โอ้โห มีแต่คนใจร้ายเหลือเกินที่นี่ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเดินสำรวจดีกว่ามีอะไรกินบ้างเนี่ยโอ้โห ดูสิ มีขนมด้วย มีเลด้วยนะคะ ว้าว ตรงนี้เป็นเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ โอ้โห ว้าว นี่ค่ะ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ ตรงนี้ ว้าว โอเค เดี๋ยวเราไปสั่งแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้นะคะ โอเคค่ะเขาก็จะให้เราเลือกอาหารตรงนี้ให้เรากดที่ว่า store นะคะ ตรงนี้ อ่า ก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีนม มีอ่าอะไรเนี่ย กาแฟเหรอ แล้วก็แซนด์วิชนะคะ อันนี้ขอเลือก ขอเลือกเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แฮมเบอร์เกอร์มาแล้วนะคะ แล้วก็กินเข้าไปนะคะ ยำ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 โห อร่อยมากๆเลยยำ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 ยืนกินคือดีนะคะ <laughs> โอเคค่ะ อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปห้องอื่นกันดีกว่านะคะ โอ้ตรงดูตรงนี้สิคะ อันนี้เป็นห้องศิลปะนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปกันเลยชวบโอ้โห ไม่มีคุณครูอีกแล้วค่ะ โอ้โห มีพู่กันนะคะ แล้วก็มีกระดาษให้เราวาดแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ ตรงนี้ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นี่เหมือนกับห้องศิลปะจริงๆเลยอ่าแล้วขอต้อนรับน้องชมพู่ด้วยนะคะ เขามาเล่นด้วยกันนะคะอ่าโอเค นี่ก็คือห้องศิลปะนั่นเอง โอ้โหโอ้ดูสิเหมียวชาร์กมีอีกหลายห้องแล้วนะที่เรายังไม่ได้เข้าไปนะเหมียวชาร์กโอ้โหอันนี้เป็นห้องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ โอ้โห ดูสิคะ ว้าว โอ้พี่นิวฮะ ผมว่าผมชอบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ผมชอบผสมนู่นผสมนี่นะคะ แล้วผมเคยทำมันระเบิดด้วยนะคะ โอ้โหเหมียวชาร์กน่ากลัวมากๆเลยอ่ะ โอ้โห ดูสิคะ มีเครื่องมือสำหรับการทดลองเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีตำรานะคะ โอ้โห แล้วก็มีน้ำที่เราว่าเอาเอาเทผสมกันนะคะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้ โอ้โหชาร์กนี่คือห้องคุณครูหรือเปล่าอ่ะ ห้องพักครูใช่ไหม ใช่ค่ะพี่นิว เดี๋ยวเราลองเข้าไปกันดีกว่านะ ช่วยแอปอุ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยเหมียวชาร์กมีแต่ลูกบอลอันนึงอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันคือห้องซ้อมบอลหรือเปล่า ทำไมไม่มีคุณครูอยู่เลยอ่ะ มันเกี่ยวว่าห้อง teacher ไม่ใช่เหรอเหมียวชาร์กนั่นสิฮะพี่นิว ดูสิ โอ้โห มีลูกบอลให้เล่นด้วยนะคะ โอ้โห อ่ะ แย่ง แย่งลูกบอล โอ้โห โอ้โห แย่ง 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 เอาไปไหนลูกบอล <laughs> โอ้โห อันนี้คือห้องพักครูแต่กลายเป็นห้องอ่าเล่นฟุตบอลไปแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวลองลองไปสำรวจห้องอื่นกันดีกว่านะคะ ตรงนี้คือห้องสมุด เราเจอห้องสมุดแล้วเหมียวชาร์กเป็นที่ที่พี่นิวเนี่ยชอบมานอนหลับมากที่สุด ว้าย เดี๋ยวนะ ห้องสมุด เดี๋ยวนะ ขอไปดูหน้าห้องก่อนนะ ห้องสมุด แต่มันแต่มันไม่มีอะไรเลย นี่คือห้องสมุด ไปกันดีกว่าเหมียวชาร์กพี่ว่านะของเราเนี่ยยังไม่เสร็จดีหรือเปล่านะเหมียวชาร์กนะ ไม่มีอะไรเลยดิ อุ้ย ตอนนี้เราก็เลี้ยงลูกบอลมาด้วยนะ <laughs> มาได้ไงเนี่ยลูกบอล อ่ะโอเค อันนี้คือห้องอะไรเอ่ย ไม่มีบอก ช่วยครับ อู้อันนี้คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ถ้าเกิดใครจะมาปลดทุกข์ก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ อุ้ยเหมียวชาร์กมีห้องยิมด้วยอ่ะ เป็นที่สำหรับออกกำลังกายหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห แล้วทำไมมันโล่งๆอย่างนี้ล่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะจะบอกนะว่าจะไม่มีอะไรอีกแล้วเอฟมาสิ โอ้โหเหมียวชาร์กเป็นที่โล่งๆเลยนะเนี่ย นี่มันยิ้มตรงไหนเนี่ย ไม่มีอะไรเลย สงสัยโรงเรียนของเรายังไม่เสร็จดีนะเหมียวชาร์กไม่มีอะไรมาตั้งเลยอ่ะ และอย่างเรามาผิดวันหรือเปล่าเนี่ยเหมียวชาร์กโอ้โห เดี๋ยวเราลองออกไปข้างนอกกันดีกว่าอ้าเหมียวชาร์กพี่นิวว่านะ เรามาโรงเรียนผิดวันหรือเปล่านะเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยนะเหมียวชาร์กและดูสิคนก็น้อยมากเลยด้วยนะ นั่นสิฮะพี่นิวผมว่ามันแปลกๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเหมียวชาร์กวันนี้เราก็ได้มาสำรวจโรงเรียนของเรากัน เดี๋ยววันหลังนะเราจะมาเริ่มเรียนหนังสือกันใหม่ดีกว่าเนาะ ได้ฮะพี่นิววันนี้เรากลับบ้านกันดีกว่าเหมียวชาร์กยูฮู โอเคค่ะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเล่นด้วยนะคะ วันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะพบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะยูฮูจะเป็นเกมอะไรต้องคอยติดตามกันดูด้วยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่นิวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะยูฮูสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า